สวัสดีครับวันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ บาเยิร์นสนใจดึงไดเออร์เสริมแนวรับ ยูเว่เชื้อเชิญอาร์เซนอล คว้าวลาโฮวิช แวร์เนอร์พร้อมอำลาไลซิก มาล่าตาข่ายให้แมนยู รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ บาเยิร์นสนใจไดเออร์เสริมแนวรับ บาเยิร์นมิวนิกเปิดการเจรจาขอซื้อตัวเอริกไดเออร์แนวรับทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปร่วมงานด้วย หลังจากนักเตะหลุดจากทีมตัวจริงในฤดูกาลนี้ กองหลังวัย ยี่สิบเก้า ปีไม่เป็นที่โปรดปรานของอังเก้โปสเตโคกลูนายใหญ่คนใหม่ที่เข้ามาคุมทีมสเปอร์ในฤดูกาลนี้และส่งผลต่อโอกาสการลงเล่นของเจ้าตัวโดยตรงซึ่งเขาได้ลงเล่นเพียงสี่เกมเท่านั้นแม้ว่าสเปอร์จะมีปัญหาในเรื่อง ของกองหลังตัวกลางบาดเจ็บหลายคนก็ตามแต่เขาก็ยังไม่ใช่ทางเลือกแรกในตำแหน่งตัวจริงและนั่นทำให้เขามีโอกาสสูงมากกับการอำลาทีมซึ่งบาเยิร์นมิวนิกได้มีการติดต่อเข้ามาถึงสเปอร์แล้วโดยคาดว่านักเตะจะย้ายออกจากทีมในตลาดนักเตะการซื้อขายรอบนี้ทันทีมากกว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าเพื่อย้ายไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าแบบไม่มีค่าตัว ตามรายงานจากสื่อระบุว่าโทมัสทูเคิล นายใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกสนใจในตัวนักเตะในตำแหน่งกองหลังตัวกลาง ที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งและมีประสบการณ์สูง ซึ่งไดเออร์เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์เพียบ ทั้งระดับสโมสรและทีมชาติโดยสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวา รวมถึงกองกลางตัวรับได้อีกด้วยและด้วยการที่เขากำลังจะหมดสัญญากับสเปอร์ก็น่าจะทำให้การเจรจาสามารถปิดดีลได้เร็ว ยูเว่เชื้อเชิญอาร์เซนอลคว้าวลาโฮวิชสกายสปอร์ตตีข่าวอาร์เซนอล ได้รับเทียบเชิญจากยูเวนตุส ให้เข้าหาดูซานวลาโฮวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียได้อย่างสะดวกในตลาดเดือนนี้โดยทีมม้าลายต้องการค่าตอบแทนไม่สูง แค่ห้าสิบล้านปอนด์เท่านั้น อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมพรีเมียร์ลีกที่ถูกมองว่าขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าชั้นดีจากขุมกำลังที่มีอยู่อย่างกาเบรียลเคซุสหรือเอ็ดดี้เอ็นเคเทียซึ่งไม่มากพอต่อการเบียดแย่งแชมป์กับคู่แข่งสำคัญอย่างลิเวอร์พูลหรือแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยกาเบรียลเคซุสยิงไปแค่สามประตูเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ขณะที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย กดไปแล้วห้าลูกในลีก การที่กองหน้ายังไม่ดีเพียงพอทำให้อาร์เซนอลถูกลือว่า กำลังมองหาดาวยิงฝีเท้าดีในตลาด และชื่อของวลาโฮวิช ก็ถูกเชื่อมโยงกับพวกเขามาได้พักใหญ่แล้วสกายสปอร์ตระบุว่ายูเวนตุสได้ติดต่อกับอาร์เซนอลแล้วว่า พวกเขายินดีที่จะขายกองหน้าเซอร์เบียวัย ยี่สิบสาม ปี ที่มีผลงานยิงหกประตูในซีเรียอาซีซั่นนี้ ออกจากทีมในตลาดเดือนนี้ โดยพร้อมปล่อยในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ หนทางที่อาร์เซนอล จะสามารถลดเงินก้อนที่ต้องจ่ายลงได้ หลังจากทุ่มเงินไปแล้วร่วม สองร้อย ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คือการแนบนักเตะ หนึ่งถึงสอง รายไปให้กับยูเว่ แต่ทางออกนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างทั้งสองทีมเป็นสำคัญ แวร์เนอร์พร้อมอำลาไลซิก มาล่าตาข่ายให้แมนยู ติบอแวร์เนอร์เปิดประตูเต็มที่ในการกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยตัวเป็นข่าวว่าพร้อมอำลาอาร์เบไลซิกอย่างไม่อิดออด หากได้รับการทาบทามจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริง ตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้ แวร์เนอร์ย้ายจากไลซิกมาเล่นให้กับเชลซีในช่วงสั้นๆ ระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยยิงไป ยี่สิบสาม ประตู จากการลงสนาม แปดสิบเก้า นัด พร้อมมีส่วนร่วมกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ จนถึงสโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ที่คว้ามาครองได้ในช่วงนั้น อย่างไรก็ตาม แวร์เนอร์ย้ายกลับไปสู่ไลซิกอีกครั้ง เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ และมีผลงานดี โดยยิงได้ สิบหก ประตูในซีซั่นที่แล้ว แต่สำหรับซีซั่นนี้กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มีผลงานที่ดรอปลง จนต้องหลุดจากทีมตัวจริงของไลซิก แต่ก็เป็นข่าวว่าเขาตกเป็นที่ต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่กำลังมีปัญหาเกมรุกในซีซั่นนี้ เดอะมิเรอร์ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะติดต่อขอยืมตัวแวร์เนอร์มาเสริมเกมรุกจนจบซีซั่น ในตลาดเดือนนี้ ซึ่งในส่วนของเจ้าตัวหัวหอกชาวเยอรมัน ก็พร้อมที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้อย่างเต็มใจ กรณีนี้ขึ้นอยู่กับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถตกลงกับไลซิกได้ด้วยดีหรือไม่ แวร์เนอร์คาดหวังว่าการย้ายออกจากไลซิกมาเล่นในอังกฤษอีกครั้ง จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับตัวเขาได้กลับไปสู่ทีมชาติเยอรมัน เพื่อเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายได้ หลังการหลุดเป็นตัวสำรองในต้นสังกัดทำให้เขาได้เล่นทีมชาติเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น ในรอบปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้คือข่าวสารฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ